สวัสดีค่ะ บ้านน้องบุญหลายจ่อยนะคะ มีผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นหมอนนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อแล้วก็นี่ค่ะ มีกระเป๋านะคะ กระเป๋าน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ แล้วก็ แก้วนะคะจัดจำหน่ายนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะ ที่เพจพลายบุญหลายจ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ไอ ดี ไลน์คุณแม่นะคะ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ นะคะ สามารถที่จะอุดหนุนผลิตภัณฑ์น้องบุญหลายจ่อยได้นะคะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพบกับวันนี้พบกับช่องน้องพลายบุญหลายจ่อยนะครับผม นี่ก็กำลังจะเดินทางไปงานวันเกิดของแก้วตานะครับ ป่าดาว ไม่ได้อาบน้ำเลยครับผมมาแต่ตัดอ้อยนะฮะ นี่ก็กำลังจะไปนะครับ เรานัดอยู่แปดโมงนะครับผม นี่ก็นกแก้วนะฮะนกแก้วยังไม่ได้ไปนะฮะ ไม่ได้อาบน้ำเลย นี่ก็ฝนยังไม่หยุดนะฮะ อันนี้จะเป็นไอ พ่อเบิร์ตจะรับหน้าที่ บรรยายนะครับผมเพราะว่า แม่จ่อยต้องเฝ้าลูกนะฮะลูกไม่สบาย พี่ฝ้ายไม่สบายนะครับเป็นไข้เมื่อคืนนอน ตัวร้อนจีเลยครับมันก็เลยให้ มาดูลูกนะครับผม ครับติดตามแล้วครับตามชมครับติดตามชมเรา ก็จะเป็นน้องปีใหม่ฮะไปแล้ว เอ๊บ อืม เอาละครับ จะเป็นหมูหรือจ่าครับวันนี้ อ้าวครับอ้าวเห็นเพื่อนแล้วครับ ครับกำลังไปตามมาหลายเชือกอยู่นะครับผม โอ้นี่ก็รู้สึกว่ามันจะไม่ดีฮะเป็นหวัดแล้วครับ โอ้ย แอบ ทาแน่ ทาแน่ทาแน่ <laughs> ทาแน่ทาแน่ <laughs> สร้างคอยทาแป้ง มาลุงมามา อืม ส่วนเพิ่นปันส่วนเพิ่นปันงานเจ้าของเนาะ <laughs> มามามาพะนะ <laughs> เออขันอาบน้ำน่ะสิบ่เด่นเนาะ อ่าบ่อาบน้ำน่ะสิเด่นกว่าหมู่เขาเด้บัดนี้ ฮะ โอ้ย โอ้ น้องปีใหม่ครับนานๆเลยเอ้ยจอยเอ้ยปสิดินจังได๋ก็ได้เลยนี่
ว้าวอยากฟังปีใหม่
สร้างขาดความจะบุญ ขาดหมู่ บ่เคยได้พ่อหมู่ อยู่แต่น้ำกกเสา โอ้ย อันนี้ครับบ้านเจ้าภาพนะครับ บ้านเจ้าภาพนะครับบ้านเจ้าภาพ มาหน่อยหน่อยหน่อย ดีไหม <laughs> เก็บหอเก็บ เก็บ เก็บมาเก็บ เก็บมา อันนี้ครับ ย่านบ่ ฮะ ย่านบ่ น้อยจะขึ้นไปยังล่ะ เดี๋ยว เล่นหมุน อันนั้นครับไม่จ่อย อ่ะเราไปเบิ้งลูกล่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเขาให้กินไหม อุ้ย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  ไปไก่บ่ได้เด้อ ขี้ดื้อป้านนี่ล่ะ ดูดูทองแท่งทองแท่งอยากมา เห็นเขาเล่นกันแล้วอยากมา เป็นหยังดอกเป็นหยังดอกบ่เป็นหยัง เขา เขาให้มากินวันเกิดเลยพี่ทองคำมา หน่อยหน่อยบอกผู้ใดมาหน่อยผู้ใดมาเร็ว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่ นี่ค่ะ <laughs> ยาหน่อยยายาหน่อยยา สร้างงานได้เดินลูกคนสร้างงานได้น่ะ เฮ้ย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 หามไว้สาวหามไว้หามไว้ <laughs> สามากค่ะลูกชายเรา ฝากโครงการทำคอกให้น้องบุหลายจอเราด้วยนะคะฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ด้วยกันนะคะ โจ้สมัครเก่งแต่ลูกไส้ผู้ใดมา ฝากพ่อพ่อเมซีนะคะท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องบุญหลายจ่อยเราก็สามารถสอบถามแล้วก็ สั่งซื้อได้ที่เพจพลายบุญหลายจ่อยนะคะ ตอนนี้ฝนก็โปรยปลายค่ะ ปาด ทั้งพ่อทั้งลูกเนาะกันโฮมส่วนโต้แหม <laughs> อันนี้อันนี้อาจารย์อยู่อันผู้เฝ้าพระคลังเด้อนี่ ช่องเยอะมากค่ะ ไม่รู้ช่องไหนแต่ช่องไหนกองกันเอเล่ค่ะ <laughs> จ่ายต้องมาอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ไม่งั้นไม่ได้ เพราะว่าลูกชายเราขี้ดื้อ เราต้อง save save ให้คนอื่นค่ะ <laughs> เราต้อง save ให้คนอื่น พี่ทองคำทองแท่งอ่ะ ควานยังไม่มานะ ก็มีเทียบเชิญอยู่นะ แต่ควานเขายังไม่มา ปาติโซ
ชุดนอน
โว้ยกันนัดกันกับบุญหลายไว้ เจือไปเจือ
อาบน้ำจะไม่เด็ด อะไรครับถ้าอาบน้ำมันจะไม่เด็ด
<laughs>
ไม่ใช่ขี่ช้างนะครับ ไปใกล้เขาไม่ได้นักเลงจัด
ลูกพี่ลูกพี่มาเยี่ยม ตอนนี้ก็รอเวลานะคะ เพราะว่าอ่า ช้างค่อนข้างหลายเชือก น่าจะประมาณยี่ไม่มั่นใจว่ายี่สิบหกหรือยี่สิบแปดเชือกนะคะ ที่มาร่วมในงานวันเกิดเนี่ย นะคะ เยอะมาก กระนู่นค่ะ ครอบครัวมีแก้วตา มีคุณแม่ มีอ่า แสงเดือนไอจัดเอ็นมีน้ำเพชรนะคะ น้ำเพชรไม่ใช่น้ำเพชรนกแก้วนะ น้ำเพชรอ่า แล้วก็คุณแม่เดือนชาย แล้วก็พี่นพรัตน์นกแก้วอยู่นั้นรวมกันในคอกเลยสี่เชือก เจ้าภาพใหญ่เรา ก็พอดีจัดวันเกิดรวมกันเนาะ นี่เราก็รอเวลาเดี๋ยวจะได้กินอีกที ไงก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องพายบุญหลายจ่อยไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ด้วย ตอนนี้ต้องต้องแข้งกำลังมาละ ควานกำลังมา จะได้มาร่วมพิธี ไม่ใช่ทองคำทองแท่งไม่ได้ร่วมนะคะ ทองคำทองแท่งก็ร่วมด้วยนะคะ ดูดูลูกชาย <laughs> ซ่ามากเลยมาวันเกิดเขาแท้ๆนะคะ ขี้ดื้อมากเลย บ่มีผู้ใดกล้าหยิบเลยว่ะ มีแต่คนหยาดละจอย <laughs>